ค่ะ คนที่สวยที่สุดในนี้ อ้าว
แสง
ไหนคะ
เดี๋ยวแสงมันไม่สวย ถ้านั่งในรถแสงมันมืด ก็เลยต้องเอาหัวมารับแสงไงเดี๋ยวค่ะ
เออถ่ายพี่เอด้วยสิจะหงายอยู่แล้ว
คนนี้ก็ดูดีมาก
ดูดีมากโอ้ยดีจริง
พี่เอจะหงายอยู่แล้วอ้าม
ไม่เป็นไรค่ะนี่ค่ะรับแสงถ้ามาอีกมารับแสงอีก
ป๊อป ป๊อป
พี่ป๊อปพี่ป๊อปคำเกษม
บกมือค่ะน้องเอนินค่ะ
น้องเอ
น้องเอน้องนินอ่ะ
น้องเอ
โอ้สวยมาก
แต่คนนี้สวยสุดคนนี้สวยสุด สวยไม่ผ่านแอปนะเนี่ยอันนี้
คน
เอาหลังไหนคะพี่สาว
ไม่เจอบ่อยมากเลยช่วงนี้เหมือนเราเจอกันเจอ
ยังไงดีนะ
สวยเนาะ
กันสองสามครั้งอ่ะเออเดี๋ยวค่ะดีใจนะคะดีใจช่วยพี่ชายช่วยพี่ชาย
พี่เอสักหลังไหมคะ
เอจ๋าซื้อให้อ้ำสักหลังเลยดิคะ
น้องอ้ำจ๋าเดี๋ยวพี่หาเพื่อนมาช่วยซื้อให้เอาไหมคะน้องอ้ำขาย
ให้หนูอีกหลังนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะน้องเอขายเดี๋ยว
แอปอะไรเนี่ยหน้าใสมาก
ดีไหมอ่ะ
แอปไปเลยเดี๋ยว
บ้านสวยมาก